สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ นี่วันนี้เรานึ่งปลากันค่ะทุกคนแล้วก็น้องฟองอยากกินนึ่งเห็ด นะคะนึ่งเห็ดเนาะ แล้วก็เราทำน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ เมี่ยงด้วยแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะคะ กินกับข้าว มากินข้าวด้วยกันนะคะ มากินกัน
ลุย
ลุย ปลานึ่ง สมุนไพรค่ะใส่ตะไคร้กระเทียมตะไคร้นะคะ โขลกสมุนไพรแล้วก็ เอาไปหมักแล้วก็นึ่งนะคะ หอมตะไคร้ทุกคนนะ ป้าลองนี้
อืม
ลองยัง
จัง
<laughs> กินข้าวก่อนกินข้าวรองท้องก่อน เห็ดอร่อยไหม อร่อย นึ่งเห็ดทุกคนนึ่งเห็ดอร่อย
อืม
มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันค่ะ
ลองตักปลาครับ
นึ่งปลา
Good.
แล้ว
Very good.
ไม่เผ็ด <laughs> กินอะไรก็เผ็ด
Very good.
เขือพวงแม่ แอบผักไว้อยู่ แอบผักไว้อยู่ นี่ผักนึ่ง ค่อยๆจิ้มนะเผ็ดนะ อร่อย
อืมปลาเหรอ
ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกทั้งวันเลยตกตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อกี้ตกดังสู้เลย ตอนทำกับข้าว เย็นสบาย
น้ำเกือบท่วมอะ
พัทยาต้องระวังน้ำท่วม
พัทยาไม่เหลือถ้าตกนะเรียบร้อย
ห่อดิ งั้นเราลองห่อสิ ใส่หอม นะคะ บางคนเขาก็จะใส่ขนมจีนนะคะหรือว่าเป็นเส้นหมี่เส้นเล็กนะคะไปผัดไปลวกแล้วก็ไปคลุกกระเทียมเจียวอะไรก็ได้นะคะใส่ขนมจีนก็ได้แต่นี้เรากินข้าวด้วยนะคะเราก็เลยไม่เอาขนมจีน
เมี่ยงนะ
จ้ะเมี่ยง ปลาใส่เนาะจ้ะเอาผัก อันนี้ใส่ด้วย สะระแหน่ด้วยค่ะ ใส่ผักเยอะๆเมี่ยงต้องกินกับน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มถั่ว นี่จ้ะ อ้ำลูกค้ามา อุ้ยเบาๆลูก
งาม
โอเค เมื่อกี้ลูกค้านะคะมาซื้อของเนี่ยนะคะ เราก็ใส่น้ำจิ้มแล้วนะคะ น้ำจิ้มถั่ว
อ๋อ
เอาเลยห่อนะคะ
นูจะไปกับเขาเหรอนู
อื ม
อื
อืม
ม
หวาน กระตอใส่ ครับ อืม
อยากไปด้วย
ไม่เอาน้อง
ต้องพามา
ร้องตามลูกค้า อืม
ไม่อยากอยู่กับเรา
อืม อันนี้อร่อยลูก
ใช่ไหม
อืม อืมเอาไปหนึ่งเลยนะ ไม่ต้องเนี่ยอร่อย
อืม
ลองดู ใส่หอม
อืมหนูเอ้ย
มากินด้วยกันนะคะ มาเลยจ้ะ
นู นูอยากไปกับลูกค้า
เอามือเลยเนาะ เอามือจับเลยเนาะ
ใช่ อุ๊ย ตั้งที่มือ
อ้าวเบาๆสิลูก เอาเดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวป้าแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่แกะให้ป้า อู้อู้อู้เนื้อมันอ่ะป้า
ก็
มีฟอง นี่กินสมุนไพรเข้าไปด้วยเอาละเอาตรงนี้นะ
อื ม
แม่อยู่ใกล้ฝา มาตรงนี้ แกะให้ โอ้ยท้องมันนะ อร่อยเนาะ แซ่บ โอ้
มันนี่
เสียงแมวร้อง
ตามเขาได้ไงอะนู
ใส่น้ำให้ด้วย อร่อย น้ำจิ้ม ใส่เห็ดด้วยไหม
ใช่
อร่อยเนาะ มันชุ่มฉ่ำ
เห็ดนึ่งอร่อย
อืม
อ่ะป้อนป้อนจ้ะอ้ำ
อืม
<laughs> อยากให้กิน
อืมนู่
เห็ดอร่อยนะ เห็ดนึ่ง
ชอบเผ็ด
เนาะเห็ดนึ่งอร่อย
ชอบเผ็ด
มันหวาน
อยากกินสักกิโลหนึ่ง
มันอยู่ที่คนนึ่ง
อืม
เอออยากกินสักกิโลหนึ่งอะ
เนาะ
เนาะ
อยากกินสักกิโลหนึ่ง
มันอยู่ที่คนนึ่ง
ชอบ
กินกับมาม่าเผ็ดอ่ะ
เฮ็ดนางฟ้าจ้ะ
กินแบบอย่างเงี้ยมันเค็มๆมันเค็มๆนัวๆเนี่ยชอบ
ไม่เราปรุงด้วยนะ
อืม
พวกคุณไม่รู้นะว่าเราปรุง
อืม
พี่หนูปรุงไหมแม่
อะไร เฮ็ดจ้ะ
มันหวานดีนะ
อืม
แถว
ว้าวข้าวห่อ
สกลนครนครพนมมุกดาหารจ้ะ
ข้าวห่อ อืม
หาเฮ็ดกันนะจ๊ะยามนี้
เอาทำไม่ดู
ยามเฮ็ดนา
อืม
เนาะฝั่งลาวเนาะจ้ะ
ข้าวห่อ
เอาข้าวปลาไม่เอาข้าวหนู
หาเฮ็ดเนาะ
หมายถึงทำให้ดู
สะอ่อนเพิ่นเลย
อ๋อ
<laughs> อะไรกัน <laughs> อะไรกันอ๋อทำให้ดูบอก อะไรกินของลูกบอก
ไม่ใช่ นางบอกว่า
หลอกกินของลูกอ่ะ
นางบอกให้ป้าเอาข้าวใส่
อ่
ทำ
เอาข้าวห่อ
า เอาข้าวห่อเออเอาข้าวห่อก็อร่อย
เอาข้าวห่อ ทำ ทำเหมือนญี่ปุ่น
จ้า เอาข้าวห่อก็อร่อย
อืม
ลองดูอร่อยนะ
อร่อย
เนี่ยข้าวห่ออย่างเงี้ย
ข้าวห่อ นี่ในท้องมันเนี่ยในท้องมันมีสมุนไพรเยอะเลย
ข้าวห่อแบบเนี้ยแล้วก็ใส่เห็ด
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
คิดว่ามันคือหมูสามชั้น
เนี่ย
จ้ะ
คิดว่ามันคือหมูสามชั้น
จ้ะเออใช่กินเห็ดแทน
เนี่ย เนี่ย
มันมีโปรตีนไงคะ
เนี่ยที่เนี่ยพี่ปอง
นี่จ้ะ
ไม่ใช
บอกให้ทำแบบเนี้ย
่
จ้าอันนี้ก็อร่อยเอาน้ำจิ้มใส่ปลาจริงๆจริงๆ
อืม
อื
อย่างนี้ก็อร่อย
ม
อืมอย่างนี้อย่างนั้นก็อร่อย
อืม แล้วก็อืม
อย่าใส่เยอะน้ำจิ้มมันจะเผ็ดโอ้ยเผ็ดตามเรา
อืม
อืมอืม
เรากินเผ็ดเก่งจัง
อื ม
มาเด้อจ้าโอ้ยังพูดไม่จบสะอ่อนเห็ดอัน เห็นเขาไปหาเห็ดน่ะ เนาะ อืม
เหมือนอาหารญี่ปุ่น
อร่อย
อืม
ครับครับต่ออืม
เป็นไง
อืมรสชาติ
อืม
อ่ะเงียบเฉยลูก
อืม
ขอข้าวนะอืม อืมมันร้องตับเดียว
อืม
อืม
เผ็ดอร่อย
ร้อง ร้องแค่พอหืม
เผ็ดอร่อย
เฮ้ย
ใช่
อ๋อนึกว่าถามว่าเห็ดอะไรอืม
ชอบ
บอกแล้วมันอยู่ที่คนนึ่ง
มันโคตรชอบอ่ะ
เนาะ
แทบจะเอามาหมดตะกร้า
อืม เห็ดนางฟ้าธรรมดาเลยจ้ะ
อืม
แต่รสชาติมันอร่อยนั่นไงคะ
เออ
โอ้โห
อืมข้าว อืมห่อข้าวก็หน่อย
เออโน
อืม
ทำไมอ่ะลูก
มาลูกมานี่มา มานี่มานี่มาลูกมา
เขาไปแล้ว
พี่เขาไปแล้วค่ะ ร้องตามลูกค้าค่ะ อืม
แมวไม่รักดี
ไม่อยากอยู่กับแม่แล้วอืม
ไปอยู่กับคนอื่น
ไม่อยากอยู่กับแม่แล้วจะไปกับลูกค้าขี้อ้อน เห็นลูกค้านี่วิ่งตามเลย อันนี้ห่อข้าวมันจะ
อืม
ห่อข้าวลองดู แซ่บ โอ้โหหกหก อืมอืม อืม อร่อย เนาะ
ว่ะ
กินยังไงก็อร่อย ผัก อืม อูปูปลา เดี๋ยวพุงปลาให้ป๊าป๊า
อืมอือหือ
อร่อยตรงนั้นน่ะ
อือหือ
ระวังก้างนะ
พุงปุ้งปุง
พุงมันเนาะ
อืม
โอ้โห เลอะเทอะ กินอะไรบ้าง
ผสมกัน
อืม
อ๋อ ผสม เอาเลยแต่แม่เผ็ดแม่ผสมเยอะไม่ได้ จ้ะ สตอ แม่ลืมผักตรงนี้ไปเลย
อ๋อ
บอกแล้วต้องเอาขึ้นมาไว้
แอบผักไว้กินคนเดียว ต่อ อุ้ย ผมพี่ฟองแม่นึกว่าน้องตกใจหมดเลย นึกว่ามันนี่
พอแล้วมั้ง
นึกว่าน้องมา แม่แกะให้ หนูเอาปลา
อืม หวาน
เผ็ดใช่ไหม
โอ้ฟ้าปลูกเห็ดนางฟ้าไม่ต้องละเห็ดนางฟ้านะไม่เอา
เดี๋ยวรอก่อนรอดูก่อนฟองว่ามันขึ้นอะไรสักอย่างไหมก่อนแล้วก็ให้ป๊าป๊าทำป๊าป๊าดูก้างด้วยนะแม่แกะไปให้อ่ะเดี๋ยวดูก้างอีกทีนะ
ขึ้น เออไปซื้อเชื้อมา
เหรอ
แล้วมันก็ออกเลยลูก
อืม อืม
อันนี้มันเขาทำเป็นอันนี้อยู่แล้ว มันออกเลยรดน้ำรดอะไรมัน
แค่เรา แค่เราทำชั้นเอง
อืม
ก็เลี้ยงไว้แต่ก็ต้องดูแลมันนะป๊าป๊า
เอาผ้า ฉีดน้ำเฉย
อืมชอบ
แต่ก็ต้องดูแลมันอยู่ดีนะ ซื้อเขากินเถอะ
แพง ถุงละ30เลยอ่ะ
ก้อนอันนี้ก้อนละ10 บาท
เอาอาหลบแม่หน่อยลูก
อืมถุงละ 30
เลยป๊าป๊าหน่อย ถุงละ30ได้นิดเดียว
ใช่
ก็บอกเลยว่าอิจฉา
ถ้าเป็นยายนะ
เพื่อนๆเนาะฝั่งลาวเนาะจ้ะอันอีสานเนาะจ้ะหน้านี้เพิ่นเฮ็ดนากันนะคะแล้วก็ หาเฮ็ดนะคะ
อืมยายแบบ
สะอ่อนเพิ่น เราอยู่เราจะไปหาเป็นไหมอะถามจริงเราจะหาไปหาเห็ดไหม
ให้ยายสอน
อืม
เออ แม่น่ะพอได้อยู่
สนุกนะแม่เหมือนตอน
แต่พวกคุณสองคนน่ะ
เราไปหาหอยอ่ะ
แต่พอไปอยู่ก็ทำตามธรรมชาติมันก็
เราไม่เคยทำไงแม่
เป็นไปตามธรรมชาติ
คนอื่นเขาจะเหนื่อยแต่เราสนุก
หาแบบ พออยู่พอกินอ่ะ มุดไปถ้าเจอน่ะเห็ดอ่ะ แค่กลุ่มเดียวอ่ะที่เดียวอ่ะ
ตามท้องนาเลยเหรอแม่
ได้พอแกงเลย
อยู่ตามนาเลยเหรอ
มันก็อยู่ในป่าลูกป่าแบบป่าเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
ป่าละเมาะป่า สาธารณะนะ ป่าแบบใกล้ๆนาเขาอะลูก
อืม
มันมีต้นไม้เยอะๆมันอุดมสมบูรณ์อ่ะ มันก็จะมีหมดแหละ มีเห็ดมี เห็ดมีอู้มีมันสมบูรณ์ก็มีครบหมดอ่ะ ในน้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเหมือนเขาว่าในป่าก็มีเห็ดให้เก็บมีหน่อไม้ให้เก็บเนาะ โอ้ยหวานหวาน
อืม กินข้าวกับตะเกียบก็อร่อยดีเนาะ
กินข้าวกับตะเกียบ
งั้นไม่ต้องกินปลาไม่ต้องกินเห็ด
อืมเนี่ย กินข้าวกับตะเกียบ
ข้าวกับตะเกียบ
กินข้าวใช้ตะเกียบอืม
ค่ะ
กินข้าวกับตะเกียบ
ก็เหมือนใช้มือนะป๊า
อืมเพราะว่ามันอร่อยดีอะ
ใช่ไหม ถ้ากินกับช้อนมันงั้นนี่ไง
อืม
เราต้องไปเป็นลูก
มันเหมือนใช้มือกินอ่ะ
เราต้องไปเป็นลูกเกาหลีกันปะ
อืมอืม อร่อย
กินน้ำก่อน
อืม
แบบ ปลาหมดแล้วสองข้าง จะปิดคลิปแล้ว คลิปมันยาวละ ไปแม่ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ป๊าป๊า
ครับ
จะปิดคลิปนะคะ
อ่า
สองคนนี่ยังไม่ยอมแบบว่า ลาท่านผู้ชมกันเลยนะคะยังอร่อยอยู่เลย เดี๋ยวให้เขากินต่อนะคะเดี๋ยวเรา ลากันก่อนเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็นะคะเหมือนเดิมนะคะขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงใจนะคะแรงเชียร์ทุกคนนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ มากดไลค์นะคะแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะที่มากดติดตามมา Subscribe ให้พวกเรานะคะขอบคุณมากๆนะคะเป็นเพื่อนกันไปนานๆยาวๆดูกันไปยาวๆนะคะทุกคนวันนี้นะคะพวกเราไปก่อนนะคะส้มโอไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ